แปด เหตุผลที่ควรซื้อ iPhone สิบห้า มีอะไรบ้าง ดูเซลเฮียเดี๋ยวสรุปให้ เหตุผลแรกเรื่องกล้องเลยค่ะ
iPhone สิบห้า และ สิบห้า Plus ความละเอียดสูงสุด สี่ เท่า ส่วน สิบห้า Pro ซูมได้ สาม เท่า Pro Max ซูมได้ ห้า เท่าไปเลย
และสิ่งที่รอมานานคือเขามี Night Mode Portrait แล้วนะ กล้องหลักสามารถ crop ได้หลายระยะ โดยไม่เสียรายละเอียด เหตุผลที่ สอง ก็คือสีเครื่อง มี สี่ สีใหม่ สีแบบชายแท้เวอร์ ส่วนสีพาสเทลก็คือละมุนกว่าเดิมมาก เหตุผลที่ สาม วัสดุตัวเครื่อง เขาใช้วัสดุไทเทเนียม ห้า ระดับ เป็นรุ่น Pro ที่เบาที่สุดที่เคยมีมา
เขาใช้วัสดุเดียวกับยานบนดาวอังคาร
เวอร์เวลาเหตุผลที่ สี่ ปุ่ม action เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด สั่งการทำงานเพิ่มเติมได้ หรือจะเลือกคำสั่งทางลัดเพื่อเปิดแอป หรือสั่งงานต่อกันเป็นชุด เหตุผลที่ ห้า การประมวลผล เขาให้ชิป เอ สิบเจ็ด Pro ถูกใจสายเกมเมอร์มาก
รองรับเทคโนโลยี Ray Tracing
เร็วกว่าชิป เอ สิบหก ถึง สี่ เท่า เหตุผลที่ หก
มาดูความจุกัน iPhone สิบห้า และ สิบห้า Plus เริ่มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกถึง ห้าร้อยสิบสอง กิก
สิบห้า Pro เริ่มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ไปจนถึงหนึ่งเทราไบต์ ส่วน สิบห้า Pro Max เริ่มที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ไปจนถึงหนึ่งเทราไบต์ ข่าวลือที่บอกว่ามี สอง เทราไบต์ไม่ใช่เรื่องจริง เหตุผลที่ เจ็ด ถูกใจสาวก iPhone มาก เพราะเขาเปลี่ยนสายชาร์จเป็น Type C แล้วจ้า ส่วนเหตุผลสุดท้ายคือราคา iPhone สิบห้า เริ่มที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย สิบห้า Plus เริ่มที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย สิบห้า Pro เริ่มที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย และ สิบห้า Pro Max เริ่มที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย ทั้งหมดนี้เป็นเหตุผลที่จะซื้อ iPhone สิบห้า ได้ยัง